หนห้าร้อยเมตรเลี้ยวขวาเลี้ยวขวาอะไรล่ะเขาให้ไปเลี้ยวซ้ายมึงเห็นไป้ายไหมนะะอูไม่เชื่อใครดีเนี่ยเชื่อป้ายหรือเชื่อสริบอกให้เลี้ยวทําไมไม่เลี้ยวโอ้ก็ป้ายมันบอกไปอีกทางนึงงงกูเลี้ยวขวาป้ายบอกเลี้ยวซ้ายอะไรของมึงน,นี่สิมึงเถียงกูทําไมมึงรู้ทางหรอกูรู้มึงเป็นคนบอกทางแต่มึงจะมาให้กูเลี้ยวได้ไงล่ะ ววนนถ้ามึงรู้มึงมาถามทางกูทำไมเอา้าไอ้อะไรมาด่ากูเนี่ยมาวะเนี่ยมันเป็นระบบดิจิตอลไม่ใช่เหรอ AI ไม่ใช่หรือม,มาด่ากูได้ไงเนี่ย s ิร i ก็มีหัวใจมง้ายิี่นาละเขาถึงไปฟ้องส i ร i กันเป็นงนี้ดี่เองเป็นไรแล้วว่าพูดดีๆนะบักคูขียังป้าดีกู